สวัสดีครับทุกๆคน คนที่ใช้รถ Neta V นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Neta V 1 หรือ Neta V 2 อาจจะเจอกับปัญหาในส่วนของการเก็บรักษาสายชาร์จ แบบฉุกเฉินนะครับ บางคนอาจจะไปซื้อถุงไปซื้อซองมาใส่เหมือนกับ ที่ทุกๆท่านเห็นในตอนนี้นะครับ แต่สุดท้ายมันก็ยังกีดขวางในการวางสิ่งของด้านหลังกระบะอยู่นั่นเองนะครับ วันนี้ ก็อาจจะประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายเราก็ไปเจอมาแล้วครับว่าสายชาร์จทำอย่างไรถึงจะไม่ประสบปัญหาในการกีดขวางวางสิ่งของ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วิธีการแก้ไขปัญหานั้นทำอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ นี่คือถุงที่เรา ใส่สายชาร์จฉุกเฉินนะครับมาดูวิธีการเก็บที่ถูกต้องของรถ Neta V ครับ ให้เปิดฝาท้ายเลยนะครับ นี่ครับ จุดที่เขาให้เก็บจะอยู่ตรงบริเวณด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับจุดที่ใช้สำหรับในการเก็บ
Wow.
สายชาร์จฉุกเฉินนะครับ โดยผู้คนส่วนใหญ่ไม่ทราบนะครับ แล้วไปซื้อนะครับถุงมาใส่ แล้วก็ไม่ได้มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ก็ยังกีดขวางอยู่นะครับ ที่ถูกต้องจะต้องนำมาเก็บไว้ที่ช่องเก็บสายชาร์จฉุกเฉินนะครับ และในช่องเก็บฉุกเฉินตรงส่วนนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของ กระป๋อง ปะยางรถ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวสะท้อนแสงในขณะที่เกิดการฉุกเฉินของตัวรถนะครับ ก็ลองไปทำกันดูครับ